ราชาสายสนามจ่อทวงคืนบัลลังก์แชมป์ Ducati Panigale V4R โฉมปี 2025 กำลังจะมาเร็วๆนี้
Ducati Panigale V4R 2025 จอมมารแดง 240 แรงม้ากำลังจะมา Ducati Panigale V4R รถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์ตัวท็อปจากค่ายแดงโบโลญญาที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับใช้งานในสนามแข่ง World Superbike อาจกำลังเตรียมเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ หลังจากที่ Ducati ได้ทำการโพสต์ภาพและข้อความในช่องทางโซเชียลมีเดียที่สื่อว่าตัวแรงคันใหม่ของพวกเขาอาจพร้อมเผยโฉมแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางปี 2024 ค่ายแดงรายนี้ได้ทำการเผยโฉม 2025 Ducati Panigale V4 และ V4S ในเจเนอเรชันใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการแปลงโฉมเกือบทั้งคัน จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็น All New โดยมันยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ V4 Valve Desmo ปริมาตรกระบอกสูบ 1,103 ซีซี ลูกเดิมแต่ทำการปรับปรุงชิ้นส่วนภายในใหม่ชุดใหญ่จนสามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้ 216 แรงม้า และแรงบิด 121 นิวตันเมตร ในส่วนของชุดเฟรมอลูมิเนียมโมโนคอก ซับเฟรม รวมถึงสวิงอาร์มแขนคู่แบบขัดใจแฟนคลับเดนตาย ก็ล้วนเป็นของใหม่ทั้งหมด ซึ่งค่ายแดงได้เน้นย้ำว่าอุปกรณ์ใหม่เหล่านี้ที่ติดตั้งเข้าไป ต่างก็ทำเพื่อลดเวลาต่อรอบในสนามแข่ง เช่นเดียวกับแฟริ่งรอบคันและชุดปีกสร้างแรงกดที่ตัดผ่านอากาศได้ดีกว่าเดิม แต่ถึงอย่างนั้นรถรุ่นดังกล่าวก็ยังมีปัญหาอยู่ นั่นก็คือเรื่องของปริมาตรกระบอกสูบที่ใหญ่เกิน 1,000 ซีซี จนทำให้มันไม่สามารถใช้ลงแข่งขันในรายการทางเรียบทั่วโลกได้ โดยเฉพาะรายการใหญ่อย่าง World Superbike แต่ถ้าเราย้อนไปดูในรถโฉมเก่า Ducati ได้ทำการแก้ปัญหานี้ด้วยการเปิดตัวรถที่มีสเปคผ่านกติกาการแข่งขันด้วยรุ่น V4R ที่ทำการลดปริมาตรกระบอกสูบลง แต่เพิ่มเพดานรอบเครื่องยนต์ให้สูงขึ้น และเหมาะกับการใช้งานในสนามมากขึ้น มีพละกำลังสูงสุดมากกว่าเดิม แต่ก็แลกมากับแรงบิดที่ลดลง และความเหมาะสมในการใช้งานบนถนนที่น้อยลง ซึ่งนอกจากเหตุผลสนับสนุนที่ว่าค่ายแดงยังไม่มีรถสำหรับลงแข่งแล้ว ถ้าเราย้อนไปดูในโพสต์ของ Ducati ที่ระบุว่า พลังที่แท้จริงคู่ควรกับผู้ที่ขึ้นไปหามัน ก็น่าจะเป็นการสื่อถึงรถสายสนามตัวแรงได้ดีไม่น้อย เนื่องจากรถในโฉมก่อนนั้นสามารถรีดพละกำลังสูงสุดได้ถึง 240 แรงม้า เมื่อทำการติดตั้งแพ็กเกจสำหรับสนามแข่ง จากตรงนี้ก็คงจะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่เหมาะสมกับข้อความดังกล่าวมากไปกว่านี้อีกแล้ว นอกจากนี้ช่วงเวลาเปิดตัวยังถูกระบุไว้เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ซึ่งถือเป็นวันซ้อมวันสุดท้ายของ Pre-Season Test ของ MotoGP ที่บุรีรัมย์ ดูแล้วก็ยิ่งสอดคล้องกับการเปิดตัวรถสายสนามเข้าไปอีก แต่สุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์จากมุมมองของเราเท่านั้น วันที่ดังกล่าวที่ตรงกันอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นรุ่นไหน หากไม่ใช่ Ducati Panigale V4R หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย